ชมบรรยากาศนะคะ เขาดาวค่ะ สวัสดีปีใหม่แล้วค่ะ ฉลองกันเนาะ หลายๆที่เลยแถวนี้ สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ทางห้วยเสนงเนาะ เขาก็ฉลองกัน ค่ะ สวยงามค่ะ ก็ Happy New Year นะคะทุกคนสำหรับคืนนี้ ขอให้มีความสุขกันนะคะ ก็ฉลองกันหลายๆที่เนาะ <laughs> จัดงานกัน <laughs> สวัสดีค่ะ วันขึ้นปีใหม่ Happy New Year สองห้าหกห้า ค่ะ อ่า โอเคค่ะ สำ หรับคลิปนี้เนาะ <laughs> พาเขามาเคาน์ดาวน์กันนะคะกับ คืน เที่ยงคืน ของเช้าวันใหม่ค่ะ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สำหรับช่องเมนูแมวขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ